ขอให้พิมพ์รุ้ง มีความสุข จริงเหรอใช่อวยพรแบบนี้เหรอ เอาอวยพรเพื่อนใหม่ขอให้พิมพ์รุ้งมีความสุขมากๆนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ไม่เป็นไรถือว่าเป่าแล้วขอบคุณแม่ก่อน ขอบคุณค่ะอ้าวขอบคุณคุณแม่พิมพ์รุ้งด้วยค่ะ